สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เยอรมันนะ แล้วก็ข้างหลังนะเป็น Aiways ยู ห้า นะ อันนี้เป็นรถมาจากจีนนะ แล้วก็เขาที่ยุโรปนะเขาจะขายแต่ที่เยอรมันกับเนเธอร์แลนด์เขาไม่ขายที่ Norway เขาไม่ขายประเทศอื่น ไม่รู้ทำไมนะ แต่ว่าเราจะเช็คดูนะ จะรีวิวนิดหน่อยว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ทรงอันนี้นะมันมันจะคล้ายๆ Xpeng P เอ้ยไม่ Xpeng อี เอส แปด แต่ว่ามันเล็กกว่า Xpeng นิดหน่อย อาจจะเป็นเหมือน อี เอส หก มั้งประมาณนั้นนะแต่ว่าทรงมันก็คล้ายกันนะ แล้วก็คันนี้มันมี frunk ด้วยนะ Can you open the frunk please? มีที่ไว้ข้างหน้านิดหน่อย แต่อย่างน้อยมันก็มีนะ แล้วมันก็มันก็สะดวกเพราะว่า ปกติเราก็อยากจะเอาสายชาร์จอะไรไว้ข้างหน้าเนี่ย ง่ายดี ไว้ไว้ได้ สองสามสายแล้วนะ โอเค แล้วก็ปิด closing ปึ้งโอเค แล้วก็ข้างหลัง ก็มีที่เยอะนะเนี่ย ในข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้นะ อืม อ่าแล้วก็เขียน i Aiways ยู ห้า แล้วก็ถ้าจะเปิดนะก็ มันมีมอเตอร์แล้วนะ เปิดปิด แล้วที่ก็เยอะดีนะ แล้วก็ใต้นี้นะ มันจะมีที่ไว้ของอีก แล้วก็ถ้าเปิดเข้าไปอีก โอเค ก็ยังมีที่มากกว่านี้แล้วนะ โอเค let me see if we close แล้วก็ถ้ายกอันนี้ ยกอันนี้ขึ้นไป เนี่ยมันมีที่ปัลเลอะเลยคันนี้อ่ะ <laughs> เราก็สามารถที่จะออกได้ถ้าเราต้องการเอาอะไรใหญ่ๆใส่ในนี้ แล้วก็ยังมีที่ข้างๆฝั่งนี้กับฝั่งนี้ อันนี้มี สิบสอง โวลต์ข้างหลังมี สิบสอง โวลต์ข้างหน้าด้วย แล้วก็ปิดอย่างนี้ นี่มันมีมันมีมันมี kick sensor นะ แต่ว่าเรามันบางบางทีมันไม่ มันไม่รู้ตอนเรา มันจะมันจะต้องใช้ยังไงเนี่ย อาจจะต้องกุญแจมันจะต้องเปิดแต่ว่าช่างมัน <laughs> อ๋อโอเคโอเค
The owner has to do it.
<laughs> ใช่คิดว่า กุญแจมันอาจจะต้องอยู่ในกระเป๋าแล้วเราก็ปิดอย่างนั้นได้แต่ว่าโอเคตอนนี้เราจะเช็คดูนะ เอ่อข้างหลังเนี่ย เป็นยังไงเนี่ย เนี่ยที่กว้างดีนะ และที่ที่ยุโรปเนี่ยนะมันราคาประมาณสามหมื่นกว่ายูโร ถ้าหัก เขาเรียก incentive นะ ก็แปลว่าคันนี้อ่ะมันมันไม่แพงเลยนะ แล้วก็ดูแบบ ดูพรีเมียมเลย เอ่อเป็นเป็นเบาะหนัง เอ่อจะเช็คดูนะ ที่นั่งเป็นยังไงอ่ะ เอ่อ กว้างมากเลยคันนี้อ่ะมีที่เยอะ ถ้าเราเช็คว่าโอเคสำหรับหัวนี่นะมันจะมันจะแคบนิดหน่อยนะ ใช่คนที่ ที่สูงกว่าประมาณร้อยเจ็ดสิบห้านี่มันอาจจะแคบนิดหน่อยนะ แต่ว่านอกจากนั้นน่ะ เบาะเนี่ยมีที่เยอะมากเลยเนี่ย ผมได้ขยับเบาะข้างหน้าให้มันเป็นสำหรับผมนะ แล้วก็ เป็นประมาณนี้เลยอ่ะ มันจะเป็น flat floor นะ แล้วก็ที่นี่มีที่ไว้ของแต่ว่าไม่มี ยู เอส บี ข้างหลัง อันนี้เป็นแอร์มาออกมาข้างหลังนะ เราเปิดปิดอย่างนี้นะ แล้วก็เช็คดู เบาะกลางนี่ เราก็ มีที่ไว้แก้วอย่างนี้ อันนี้มันไม่มี ski opening แต่ว่ามันคงไม่ได้สำคัญสำหรับคน Thai หรอก แล้วก็ หลังคาก็จะเป็น panorama roof อ่ามันปิดได้ด้วย แล้วก็เปิดกระจกได้ด้วย เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเช็คดู อันนี้ก็มีที่ไว้ของโอ้เนี่ย แล้วก็ มันก็รู้สึก มันก็รู้สึกพรีเมียมนะ มันไม่ได้แย่มากนะ ประมาณกลางอะนะ แล้วก็ถ้าฟังเสียงปิดประตูนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวต้องปิดแรงแรงกว่านี้หน่อย แต่ว่าผมว่าเสียงข้างหน้านี่นะมันดีมากถ้า เดี๋ยว เอ้ยโอเค ต้องต้องปิดแรงกว่านี้โอเคถ้าฟังฟังนี่นะ เนี่ย ตุ้ง คนไม่คิดเลยว่าอันนี้เป็นรถจีนใช่ไหม ฟังเสียงเหมือนปิดรถเบนซ์นะ แล้วข้างหน้าก็เป็นอย่างนี้ มีจอ เอ่อสามอันเลยนะข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ถ้าเราปิดประตู เข้ามาในรถต้องมีกุญแจในรถ แล้วก็ มันไม่มีปุ่ม start เหมือน Tesla นะไม่มีปุ่ม start เราแค่ เหยียบเบรก มันก็จะเริ่ม start up เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เนี่ย มันมี if you close the door ฮะเลิศอ่ะ มันมีสามจอเลยเนี่ย อันนี้เป็น consumption นะที่ผ่านมาแล้วก็มีโหมดนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนได้ด้วยนะ display เนี่ยว่ามันจะโชว์ยังไงอ่ะ หืมแล้วก็ตรงนี้มันก็บอกว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ สามร้อยสามสิบ อันนี้ โอเค จริงๆมันมันขับได้ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะ เออนอกจากว่าถ้าเราขับช้าหน่อยก็เป็น สามร้อย ก็ได้ แล้วก็ข้อเสียนะครับคือ อันนี้มันไม่มี เอ่อ ไม่มี navigation เราต้องใช้ CarPlay หรือว่าอย่างไงเราก็จะเราก็ใช้เนี่ยนี่มันเป็น เอ่อใช่ Car CarPlay นะ เอ่อ แล้วก็ถ้าเรากลับไปที่ Home แล้วนะ เค โอ ต้องปรับจอหน่อย Vehicle Control เนี่ยนะ เราก็สามารถที่จะ เอ่อ sunroof หรือว่าเรากด sunroof นะ เอ่อเราเปิด เอออันนี้ close ต้อง เปิดเนี่ยเปิด sunroof ได้ จากจอเลย แล้วก็ เอ่อปิด แล้วก็ถ้าเรากดอันนี้เราสามารถที่จะเปิดปิดกระจกได้นะเนี่ย จากจอ โอเค แล้วก็ มันมีอย่างอื่นด้วยเนี่ยเอ่อ มีตั้งหลาย option เกี่ยวกับไฟ เกี่ยวกับ safety มีอะไร driving assistance อันนี้เกี่ยวกับชาร์จโอเคมาเอาเอา mobile charge แล้วก็ ข้างล่างนี้ เป็น เกี่ยวกับแอร์นะ ปรับแอร์ได้ นี่มีเปลี่ยนเกียร์อยู่ที่นี่ แล้วก็ มีที่ไว้แก้วอะไรที่นี่ มีที่ไว้ของนี่อีก แล้วก็เออใช่ อันนี้เราเปิดเปิดได้ มี สิบสอง โวลต์ข้างหน้านี่แล้วก็ ยู เอส บี แล้วก็ข้างข้างล่างนี่นะ เดี๋ยวต้องเปิดประตูให้ดูนะ มันมีที่ไว้ของ อยู่ นี่ เนี่ย แล้วก็มันมีอันนี้กั้นไว้ไม่ให้ของมันไหลออกด้วยนะ ก็ดี ข้อเสียคือมันมันเอาเอาของเข้ากับออกยากหน่อยนะ แต่มันก็ยังมีที่นั่นนะ แล้วก็เช็คดูนะ เอ่อเกี่ยวกับ ถ้าจะเอ้ยเราต้องเราต้อง ปิดแรงกว่านี้ อันนี้เป็นกล้องเช็ค driver นะ คนขับมา แล้วก็ โอ้โหมีที่เยอะนะเนี่ย ก็ที่กว้างดี ใช้ได้เลย อันนี้อ่ะ แต่ว่าตอนนี้นะ ผมก็จะ test ขับหน่อยว่าเป็นยังไงอ่ะขับแป๊บเดียวนะ ประมาณ สิบ นาทีมั้งลองอยากจะลองดูว่ามันมันขับได้ไงอ่ะ แล้วก็เออก่อนก่อนจะใช้ดูหน่อย มีปุ่มที่ผมอะไรนะ แล้วก็ผมก็ต้อง test ดูว่า อืมมันก็รู้สึกโอเคนะ โอเค มันไม่ได้ มันไม่ได้พรีเมียมเหมือนเหมือนรถเยอรมัน แต่ว่ามันก็ยัง มันก็ยังโอเคอ่ะ อ่ะโอเค อืม ก็ใช้ได้ อันนี้อ่ะ โอเค ตรงนี้เราอยู่ที่ Autobahn นะ หรือว่าเราอยู่ที่ถนนใหญ่อ่ามันจะเป็นซูเปอร์ไฮเวย์นะ แล้วก็เราจะ test อ่ามันมี adaptive cruise control แล้วก็มี auto steer นะ แล้วผมก็จะ resume โอเค ตรงนี้มัน เดี๋ยวเราต้องเช็คดู มันจะต้องเป็น set เอ่ออ๋อโอเค โอเค iDrive โอเค มันชื่อ iDrive โอเค เราตั้งไว้ว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วตอนนี้ มันก็จะขับเองนะ เราไม่เราไม่ต้องจับพวงมาลัยก็ได้ แต่ว่ามันก็จะเตือนเราว่าเราต้องจับพวงมาลัยนะ แล้วผมจะเช็คดูว่ามันขับดีไหม มันขับ มันก็ขับดีนะอ่าบางคันนี่มันจะ มันจะแบบว่าขับไม่ค่อย smooth มันจะโยก อันนี้นี่ ก็ใช้ได้นะ ใช้ได้ แต่แต่ว่าผมได้ลองเมื่อกี้นี้แล้วตอนขับที่มันโค้งมันจะชอบเบรกมันไม่ใช่มันจะชอบเบาเบานิดหน่อย เอ่อแต่ว่านอกจากนั้นมันก็ใช้ได้เนี่ยเราก็เอ่อถ้าขับที่ถนนใหญ่อย่างนี้ก็สบายๆเราก็แค่ ถือ ประมาณนี้มั้งแล้วมันก็จะ steer ให้เราก็ ดีนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองโอเคเราจะ cancel แล้วก็ขับเอง อ่าตอนนี้เราใช้โหมด normal เอ่อถ้าเราเปลี่ยนที่พวงมาลัยมันจะมีปุ่มให้นะเปลี่ยนเป็น เอ่อไอ้เมื่อกี้เป็นโหมดมันที่เมื่อกี้อันนี้อันนี้สปอร์ตโอเคตอนผมลืมไปอันนี้ตอนนี้เป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะ เราสปอร์ตแล้วก็มันเป็น front wheel drive นั่นเนี่ย อ๋ออ๋อโอเคโอ้โอ้ก็เร็วดีนะ <laughs> ก็เร็วดีนะเนี่ยไม่ช้าหรอกนะ โอเค ที่นี่ limit เอ่อคิดว่าร้อยยี่สิบอ๋อตอนนี้กลายเป็น <laughs> กลายเป็น no limit โอเค what is top speed?
Uh, one sixty.
one sixty. Okay, can I try one sixty?
Yeah, of course.
โอเคเราจะลองขับ ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ไปเลย <laughs> อ๋อโอเค โอเค it's fast เร็วนะเร็วนะโอ้ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบสาม ร้อยหกสิบห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยหกสิบแปดที่จริง top speed ไป ร้อยหกสิบ นะ แต่มันก็ยังไปเร็วกว่านั้นได้นิดหน่อย โอ้แล้วก็ที่ ร้อยหกสิบ นี้นะ ก็รู้สึกว่ามัน มันเก็บเสียงได้ดีนะเนี่ย เราขับ ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันไม่ค่อยเสียงดังเลยนะ อืม แล้วก็ผมก็รู้สึกนะว่ามัน มัน มัน มันนุ่มดีนะ สบายดี โอเค ให้รถคันนี้ผ่านไปแล้วเราก็แซง มันขับสบายดีแล้วนะ แล้วก็เก็บเสียงได้ดี แล้วก็ ราคามันไม่สูงแล้วนะคันนี้อ่ะ มัน มัน มันจะคันนี้มันถูกกว่า Volkswagen ไอ ดี สี่ นะ หรือว่าไม่รู้อะคันคันอื่นนั่นนะ ถ้าถ้านึกถึงว่าราคานะ ผมก็ว่ามันคุ้มราคามากเลยคันนี้อ่ะ Aiways แล้วทำไมเขาน่าจะขายคันนี้ประเทศอื่นด้วยนะเนี่ย อืม ดีมากเลยอ่ะ โอเค มันไม่ได้ดีเท่า e-tron หรือว่า Tesla แต่ว่า e-tron กับ Tesla มันแพงกว่าตั้งเยอะเลยอ่ะ <laughs> รถเบนซ์ <laughs> เอ่อ แต่ขับได้สบายดี แล้วก็แบตเตอรี่ก็ใหญ่ประมาณ หกสิบเอ่อหกสิบสาม กิโลวัตต์ hour ก็ ก็วิ่งได้ไกล ฮึโอเค เดี๋ยวเราจะหาทางกลับไปนะ เอ่อตรงนี้ก็แค่ test ดู แล้วที่นี่ก็ ถนนถนนที่นี่มัน smooth ดีนะนะ แล้วก็ <laughs> เนี่ย เราขับ ตอนนี้เรากำลังขับ ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเยอะเลย แล้วก็ แล้วก็รถมันก็เอ่อ stable แล้วนะ เอ่อรู้สึกว่ามันมัน นิ่มนิ่มสบายดีเลย ถึงแม้ว่าเราขับเร็วอะ แล้วก็ช่วงล่างช่วงล่างมันจะมันจะไม่ค่อยแข็ง มันจะพอดีพอดีเลยนะ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็น เอส ยู วี นะ มันก็จะสูงหน่อย มันก็มันจะโยกนิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้เยอะไปหรอกถ้าเทียบกับรถน้ำมันนะ อืมขับสบายดีเลย ผมก็ประทับประทับใจนะเนี่ยว่าคันนี้มันดีขนาดนี้อ่ะ แต่ว่าพวงมาลัยนี่นะรู้สึกว่าพวงมาลัยมันมันจะแข็งนิดหน่อยผมชอบพวงมาลัยที่มันนุ่มกว่านี้แต่เคยชินกับคันอื่นแล้วมันจะนุ่มกว่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไว้แขนนะ มันจะมันจะต่ำนิดหน่อยเรา ไม่สามารถที่จะ ปรับให้มันขึ้นได้มันก็จะแขนมันก็ต้องอยู่ต่ำหน่อยแต่ว่าถ้าคุณเคยชินก็ไม่เป็นไรหรอก นอกจากนั้นเบาะ เบาะนี่ นั่งสบายดีมันไม่ค่อยเป็นแบบ sport seat เหมือนคันอื่นหรอกแต่ว่า คันนี้เราก็คงไม่อยากจะขับ แบบไม่อยากจะขับที่มันเร็วไปหรอก มันก็พอดีพอดี เราต้องขับไปเรื่อยๆโอเค แต่ว่าร้อยหกสิบอืมใช่คันนี้ที่จริงเขาคงจะ limit อ่าไม่ให้มันขับเร็วไปเพราะว่ามันจะใช้ไฟฟ้าเยอะไปแต่ว่าถึงแม้ว่าเราขับประมาณตอนนี้เราขับประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็ยังไม่ใช้ไฟฟ้าเยอะนะแปลว่าคันนี้มันคงจะ ใช่มันไม่ได้ มันไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเยอะเหมือนเช่น e-tron หรือว่า Model X Model X นี่ใช้ไฟฟ้าเยอะ แต่ว่าโอเคตอนนี้เราก็ได้ลอง Aiways U ห้า แล้วนะ ผมก็ว่าดีมากเลยนะคันนี้ถ้าเทียบกับราคานี้ดีมากเลย เอ่อ มันก็ไม่ได้มันไม่ได้ perfect ทุกอย่างแต่ว่ามันดีตั้งหลายอย่างแล้วก็ถ้าเทียบกับราคานี้ผมก็ว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะ ก็หวังว่ามันจะไปประเทศอื่นด้วยนะที่ เอเชียเมืองไทยหรือว่า Norway ยุโรป ก็เสียดายนะว่ามันมันขายแค่สองประเทศนะเยอรมันกับเนเธอร์แลนด์ <laughs> แต่ก็คอยดูนะแล้วคุณคิดยังไงอ่ะฮะชอบไหม ผมชอบนะเนี่ย <laughs> โอเคแต่ว่าคงจะเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เฮาก็ปากันใหม่ สวัสดีครับ